ฮู หอนเพื่ออะไรวะ <laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Kaizaki ก็เช่นเคยกลับมาแล้วกลับมาแล้วเย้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 ในเกม Attack on Titan มันจะดีดอะไรนักหนาวะก็ตามสัญญาครับหลายคนเนี่ยทักมาว่าพี่มันอัปเดตแล้วมันอัปเดตอีมาโน่นนั่นนี่นี่นี่ครับผมรู้แล้ว <laughs> หยอกหยอกนะก็รู้แล้วนะครับผมว่าในที่สุดมันอัปเดตนะครับเรื่องครั้งนี้เนี่ยเป็นอัปเดตใหญ่จริงๆนะครับอัปเดตหลายอย่างมากเลยนะครับซึ่ง update log เนี่ยก็อยู่ทางขวาให้ทุกคนได้อ่านแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้มันยาวนานเกินไปนะครับอย่างแรกเลยก็คือแก้บั๊ก blah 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 นะครับอย่างที่ 2 คือเพิ่มมาบอสใหม่ 3 ตัวนะครับมี Snow Boss ครับและมี Gris Boss ครับมีโอกาส 40% หลังจากที่เราฆ่า Snow Boss ได้นะครับแล้วก็จะมีบอส Firework นะครับผมหรือว่าบอสดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับจะเกิดทุกๆ 10 wave นะครับผมในด่านของไอด่านอะไรนะด่าน wave อะนั่นแหละ ต่อมาครับผมก็จะเป็นเกียร์ใหม่นะครับ มีเกียร์ระดับ epic นะ เป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับผม มีโอกาส 15%นะ drop จาก Snow Boss นะครับผม แล้วก็ 25% นะ drop จาก Gris Boss นะครับ Legendary นะครับผม มันเป็นเกียร์อะไรเนี่ยเกียร์น้ำแข็งนะครับผม drop จาก Snow Boss นะครับ ระดับ Mythical นะครับผม ระดับสีแดงนะครับ drop จาก Gris Boss เหมือนกันนะครับผม เป็นเกียร์กริสนะครับผม แล้วก็ Mythical อีกอันหนึ่งครับ เป็น New Year นะครับผม drop จาก Firework Boss นะครับผม ซึ่งไอ้พวกเกียร์นี้เนี่ยจะหาได้จากการฆ่าบอสทั้งหมดเลย ผมขอแยกไปเป็น part หน้านะครับ แต่ว่าสัญญาว่าจะหาให้ได้ครบทั้ง4เกียร์แล้วเอามารีวิวเนาะ แต่ว่าเป็น part หน้า part นี้ไม่นับนะครับผม part นี้ผมจะมารีวิวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอัปเดตใหม่ก่อนนะครับ ต่อมาครับผมมี skin ใหม่ของเบลดมานะครับ แล้วก็จะมี gem นะ มีระบบ gem เข้ามาเนาะ มีระบบ gem เข้ามา แล้วก็จะมีอีเวนต์นะครับผม นั่นก็คือมีคริสต์มาส ได้มีโอกาสได้คริสต์มาสมานะครับ drop จาก Snow Boss นะครับ แล้วก็จะมีblah blah blah นะ พวกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของที่ drop จากบอสทั้งเพเนี่ยนะครับผม แล้วก็สามารถเล่นเป็นไททันตัวใหม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Snow Titan หรือว่า Gris Titan นะครับผม แต่ว่าไอ้ Gris Titan เนี่ยยังไม่ได้มาเนาะ ซึ่งมันได้จากบอส drop ด้วยประเด็นนะครับนะก็อัปเดต UI Inventory Wave Boss Horse System อะไรพวกนี้นะครับ แล้วยังมีอัปเดตอีกนะครับ ในนี้ไม่ได้เขียนไว้นะนั่นคืออัปเดต Customize นะตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือเราสามารถหาออฟฟิศใส่ได้แล้วผมออฟฟิศก็คือ นั่นก็คือออฟฟิศนะครับผมนี่ เราสามารถมีชุดใส่ได้มีทั้งหมด3ชุดนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดของเวลาแบบ พักเบรกนะครับ อันนี้ชุดเวลาออกไปสำรวจนะครับ ชุดพวกภาคแรกภาค2แล้ว ส่วนนี้เป็นชุดภาค 4 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเข้ามาให้เราได้เล่นแล้วนะครับผม แน่นอนว่ายังไม่มีเจอกับมาเลยนะครับ แต่ว่ามีการอัปเดตชุดให้มาใส่แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ และนี่ทุกคนในอนาคตครับ มีอัพ เขาเรียกว่าอะไรตระกูลนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตระกูลนะ ถ้าแปลตามแบบพวกภาษาเกม น่าจะเป็นตระกูลนะ ก็คือถ้าคุณสุ่มได้ตระกูลนี้ความสามารถพิเศษตระกูลนี้จะมี blah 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 อะไรไปอีกนะครับ ซึ่งก็ต้องรอตระกูลมาก็เดี๋ยวมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับผม โอเค ผมพูดเกี่ยวกับอัปเดตไปเยอะละ เราเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ไปกันเลย เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย map มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับจากภาพตอนแรกสุดที่ผมเคยเล่นเกมนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะโอเคเรามาดูกันทีละอย่างครับเริ่มจาก skin shop ครับผม skin shop เนี่ย ก็จะเปลี่ยนหน้า UI นะครับผมรวมถึงมีดาบใหม่มานะครับผมนั่นก็คือมันไม่ใช่ดาบใหม่ skin ใหม่นะครับจะมีเป็นนี่ครับดาบ New Year นะครับผมแล้วก็ดาบคริสนะครับมีดาบน้ำแข็งแล้วก็จะมี Christmas Blade ประมาณนี้นะครับผมซึ่งราคาก็จับต้องได้ทุกอันเลยนะครับ 15,000 นะครับ 15,000 เนาะ 15,000 โกนะครับไม่ใช่ gem เนาะตรงนี้จะมี free roam เหมือนเดิมครับ AFK เหมือนเดิมครับมีด่านบอสซึ่งบอสเนี่ยก็ผมลองไปเหยียบดูแล้วมันก็ยังเลือกไม่ได้เหมือนเดิมนะมันจะพาเข้าไปตอนนี้จะไม่มีบอสแอนนี่แล้วนะครับจะมีแค่บอสสโนเท่านั้นนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นโหมด wave อย่างที่ผมบอกทุกๆ10 wave ก็จะเกิดบอสดอกไม้ไฟมานั่นเองนะครับ leaderboard อยู่ตรงนี้นะครับ gear shop ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับมีแต่เกียร์ใหม่ที่ drop จากบอสเนาะ perk shop ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน mission มีอัปเดตใหม่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมซึ่งที่ผมเห็นหลักๆที่มันอัปเดตเนี่ยจะมี Forest Base กับ Outside Wall ครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ Outside Wall เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากจากภาพตอนเก่าครับ Forest Base ก็เปลี่ยนไปเยอะพอๆกันเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้เล่นอะไรดูเหมือนจะได้เล่น Forest Base นะครับผมเดี๋ยวมาเล่น2ด่านเลย Forest Base กับ Outside Wall นะครับผม โอเคตอนเข้ามาในเกมแล้วครับจะเห็นได้ว่าหน้า interface ของเราจะเปลี่ยนไปนะครับผม เลือดดาบอะไรเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้แล้วนะครับส่วนที่เหลือยังไม่เปลี่ยนไปมากครับ รอบๆ map โอเคเดี๋ยวเรามาดู map Forest กันก่อนนะครับนี่คือ map Forest ในปัจจุบันนะครับผมนี่ map ป่าไม้ในปัจจุบันนะครับนี่นะ Forest ปัจจุบันนะครับผมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับป่าไม้เยอะมากขึ้นนะครับดูสมจริงขึ้นนะครับแสงสีอะไรมันดูโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ฐานด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะมันดูเหมือนฐานจริงๆนะไม่ใช่เอาไม้มาตั้งแง่งๆๆเหมือนแบบเก่านะครับผมส่วนไททันเนี่ยก็ต่อรอบเนี่ยจะให้จำกัดเยอะขึ้นนะปกติเนี่ยประมาณ 40 50 60 ตัวต่อรอบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาล่อไป 80-90 ตัวต่อรอบแล้วนะครับผมซึ่งความยากไททันหรือว่า movement มันต่างจากเดิมไหมไม่ต่างนะครับนี่ไม่ต่างเลยเนาะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่เหมือนผมรู้สึกว่าไททันมันฆ่ายากขึ้นวะเป็นว่าช่างมันนะครับนี่ครับไททันมันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเนาะสำหรับเจ้าตัวไททันนะครับมันจะต่างก็แค่ นี่ไงเราช่วยเพื่อนนอนๆครับปึ๊บ มันไม่ต่างมากกว่านะมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราตายยังไม่มีใครตายเนาะอย่าเพิ่งรีบตายกันแล้วกัน สำหรับระดับ Mythical ที่ผมใช้อยู่ก็คุณภาพยังใช้ได้เลยครับคุณภาพยังคงความสดใหม่และเก่งเหมือนเดิมเลยนะสำหรับเกียร์สีนี้เนาะ perk ก็ไม่มีอัปเดตอย่างที่ผมบอกครับผมไม่มีอัปเดตก็เท่ากับว่ามันก็ยังไม่มีลูกเล่นใหม่มาให้เราในส่วนของด้าน perk เนาะเพราะมันมีแค่ perk ตีไกลขึ้นกับ perk เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ2 perk ประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เก่งพอสมควรเลยทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับผมก็คือคนที่ฆ่าไป 19,000 ตัวนั่นแหละนะครับ พอเรามีคนที่แบบเก่งเหมือนกันเนี่ยอยู่ในทีมมันก็จะทำให้มันจบง่ายขึ้นนะครับผมจะได้มีเวลาไปรีวิวอีกด่านหนึ่งนั่นเองนะครับผมเฮ้ยเพื่อนเราโดนจับ ไม่ยอมอ่ะ ส่วนพวกน้ำมันไม่ใช่นะส่วนพวกกงพวกแก๊สเนี่ยก็ ระดับปกตินะครับผมพวกกงพวกแก๊สก็ยัง มันยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันเวลาเราเปลี่ยนแก๊สกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับไททันสามารถเข้ามาด้านในได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับมันจะไม่มัวแต่กระทืบด้านนอกอยู่เราไม่สามารถใช้เป็นที่กำบังเราได้แล้วนะครับ โอเค เรามาดูจุดเติมแก๊สกันดีกว่าครับจุดเติมแก๊สก็หน้าตาไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากเนาะเวลาเติมไม่มีแอนิเมชันอะไรเป็นพิเศษนะครับก็คือ F แล้วมันก็ยืนนิดนึงแล้วก็เติมแค่นั้นแหละ ไม่เปลี่ยนอะไรเลยสำหรับการเติมแก๊ส โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขอ จำลองการเป็นตัวเองเป็นรีไวก่อนนะครับถึงผมจะไม่ได้แต่งตัวเป็นรีไวก็ตามนะครับแต่ว่าเราก็จะจำลองการเป็นรีไวและฆ่าไททันให้เร็วที่สุดไปกันเลยครับผม และนี่ครับผมเมื่อเราฆ่ามันใกล้หมด map แล้วเนี่ยมันจะขึ้น เครื่องหมายตกใจขึ้นมานะเพื่อบอกตำแหน่งว่าเอ้ยไททันที่เหลือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมาเอ้ยอะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นตำแหน่งบอกอย่างนี้นะเป็นรูปเครื่องหมายตกใจเลยนะว่าไททันแต่ละตัวอยู่ตรงไหนมั่งเผื่อแบบสายตาถั่วเกินหาไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับจบไปได้ด้วยดีสำหรับรอบนี้นะครับผมใครฆ่าเยอะสุดผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะฆ่าเยอะสุดเนาะ ฆ่าได้น้อยกว่าเขานะครับก็มัวอธิบายไปส่วนหนึ่งนะครับผมเราฆ่าไปได้34ตัวนะครับเราได้โกมา718นะครับพร้อมกับ gem อีก <laughs> พร้อมกับ gem อีก61อันนั่นเองนะครับผม จะเห็นได้ว่าทางด้านของโกเนี่ยจะได้เยอะนะครับซึ่งโกเนี่ยตอนนี้เราไม่สามารถเอาไปหมุน ODM ได้แล้วนะครับหรือว่าเอาไปหมุนเกียร์ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะเวลาเราจะหมุน ODM เนี่ยหรือเกียร์เนี่ยเราจะต้องใช้ gem เท่านั้นนะครับผม นี่เราต้องใช้ gem แล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับผมซึ่ง gem เนี่ยก็หาได้ยากขึ้นเยอะเลยนะครับผมถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่หาเงินมาทีละ 5,000 5,000 หมุน 10 รอบเนี่ยหมุน 5 รอบหรือเปล่าไม่10ก็5นั่นแหละเอาเป็นว่ามันหายากขึ้นเยอะนะครับส่วนเงินถามว่าทำอะไรได้บ้างอย่างแรกก็คือซื้อ skin เอาไว้ซื้อ skin นะอย่างที่2ก็คือเอาไว้ซื้อม้าครับใช่เมื่อกี้ผมลืมพาไปดูร้านม้านะครับม้าก็มีมาขายหลายตัวนะครับผมซึ่งเป็นตัวฟรีด้วยนะครับแต่บางตัวเป็น game pass นะครับตัวฟรีน่าจะมี2ตัวมั้งหรือตัวเดียวจะไม่ได้ละก็จะมีนี่ครับผมมีไหน นี่มีเรนเดียร์ครับมาซื้อเรนเดียร์ได้ dark นี่ไม่แน่ใจว่ามีตั้งแต่เดิมอยู่แล้วหรือเปล่าครับคริสต์มาสกับ New Year แล้วคริสต์มาสกับ New Year เนี่ยมาจากบอส drop อย่างที่ผมบอกนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดู Outside World กันบ้างครับเมื่อกี้เราไปเล่น Forest กันมาต่อไปครับได้เวลาไปเข้าชม Outside World กันต่อนะครับผม Forest ก็เปลี่ยนไปนะครับจากเดิมอย่างเมื่อกี้เลยนะครับรอบนี้ Outside World กว้างขึ้นเยอะมากครับต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่า Outside World เนี่ยเป็นแบบที่กว้างขึ้นเยอะมากๆนะครับกว้างกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลย คือแบบมันแทบจะแบบโหเห็นแล้ว ขนลุกอ่ะคือเล่นคนเดียวบางคนที่แบบอาจจะไม่เก่งจริงอาจจะผ่านยากนะครับผม โอเคมาแล้วครับนี่คือ Outside Wall ครับทุกคนเป็นไง กว้างมากใช่แล้วครับ Outside Wall กว้างมากตอนนี้ Outside Wall ไม่เหมือนกับ ตอน patch เก่าๆเลยนะมันคนละแบบกันเลยนะครับให้อารมณ์เหมือน Outside Wall จริงๆครับรอบนี้นะผมแต่มันก็ ยังไงอย่างนั้นอยู่ดีนะครับผมโอเคครับนี่ Outside Wall นะครับส่วนถ้าถามว่า gas station อยู่ไหนเพื่อนเราก็ถามไปเนาะ gas station เนี่ยจะอยู่ทุกๆหมู่บ้านเลยครับจะมีอันหมู่บ้านละอันนะครับผมอย่างหมู่บ้านนี้แก๊สจะอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้นะครับผมแต่ว่ามันหายากนะครับคือมันมีตัวช่วยนะเมื่อแก๊สเราใกล้หมดเนี่ยมันจะขึ้นจุดขาวๆให้นะว่า gas station อยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมโอเคก็ ดูทุกคนดูดิจำนวนไททันที่เราต้องฆ่า116ตัวบ้าไปแล้วชีวิตเล่นคนเดียวทุกคนจะผ่านได้ไหมผมละกังวลจริงๆเลยนะครับผม โอเคแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันก็ยังง่ายอยู่ดีนะครับสำหรับผมกับเพื่อนที่ฆ่าคนละหมื่นกว่าตัวนะครับ โอเค ที่จริงก็ไม่ใช่เพื่อนผมหรอกผู้เล่นทางบ้านนะครับเล่นอย่างนี้ก็ได้ <laughs> วันนี้มาสบายๆหน่อยแล้วกันเนาะสบายๆพร้อมกับรีวิวสาระนะครับผมในอัปเดตใหม่นี้ จับจับจบจับจบจับจบจับเรียบร้อยตัวขาดกันหมดดึงมาฟันอุ้ยพลาดเกือบโดนจับแล้วไหมล่ะ โดนจับแล้วไหมล่ะคือมันเกิดได้ด้วยนะครับประเด็นไททันมันอาจจะเกิดมาตรงหน้าคุณเลยนะครับผมจะเอ๋ต่อหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้เราเสียสมาธิแล้วก็เรียบร้อยโดนกินนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง gas station เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนี่แหละแต่ผมจำบ่ได้ อ๋อนี่เจอละโหตาเกือบฝาดไหมล่ะนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ไปต่อเดี๋ยวผมพาไปดูตรงกำแพงก่อนละกันนะครับมันมีกำแพงเหมือนกันเนาะแต่ผมพาไปดูกำแพงก่อน เดี๋ยว ไอตัวคานเนี่ยบอกเลยว่ารำคาญมากถ้าฆ่าตายได้ต้องฆ่าให้ตายเลยนะครับผมเพราะว่ามัน ถ้าคนที่ฆ่าไม่เป็นมันจะรู้สึกเป็นตัวละครที่ฆ่าลำบากและรำคาญมาก นี่คือกำแพงนะครับผมนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือวอลอะไรลืมแล้วนะครับพูดตามตรงว่าผมดูไททันจบมา1 ปีแล้ว <laughs> ลืมหมดแล้วลืมความรู้เกี่ยวกับไททันหมดแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่านี่คือกำแพงครับผมคิดว่าน่าจะเป็นชั้น2นี่ชั้น2นะครับเราเดินไปไม่ได้เนาะแล้วเขาทำกำแพงได้สมจริงมากขึ้นนะถ้าเทียบกับภาพในอดีตผมเทียบไปดูนะครับกำแพงเนาะเดี๋ยวผมขอไปไกลๆก่อนนี่นะผมกำแพงนะครับในแบบใหม่นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าต่างกับแบบเก่าเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นภาพเทียบให้แล้วเนาะ ถ้าถามว่ามันสวยไหมผมมองว่าสวยนะครับแล้วก็สมจริงขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับทางด้านกำแพงใหม่นะครับผม รวมถึง พวกไททันเนี่ยมันไม่ได้เก่งขึ้นนะครับแต่ว่ามันเยอะขึ้นเพื่อเราตายแล้วด้วยประเด็น ใช่ครับได้ยินไม่ผิดเพื่อนเราตายแล้ว ผมสู้คนเดียวครับทุกคน <laughs> เพื่อนเราตายไปแล้วเนาะไม่เป็นไร สบายมากแค่นี้เอง ไททันกับอีกแค่ไททันไม่กี่ตัว ไม่ได้หรอไททันนี่มันยืนซ้อนกันมันเป็นอะไรที่ลำบากมากครับ ก็เดี๋ยวเราสวมบทบาทเป็นรีไวล์และได้เวลาล้างโคตรไททัน63 ตัวกันนะผมไปกันเลยเอกโซ
2 hours later.
จีทุกคน ดูภาพนี้สิ อะไรวะเนี่ย
Hello.
โอ้ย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 ผมมาเจอไททัน family ครับ กลุ่มใหญ่เลยนะครับผม เป็นประเทศเลยจังหวะนี้ ตาบอดหมดปะวะ ผมกลัวว่ามันตาบอดไม่หมดอ่ะ โอ้โห เดินมาเป็นขโยงเลยนะครับผม เป่าแต่ให้ตาบอดนะครับ ไม่รู้ว่าเป่าแต่คือมันเป่าแต่แต่ตามันบอด ใช่ ไม่เชื่อดู เป่าแต่ครับ และตาบอด What the heck สมการคือแบบนักวิทยาศาสตร์งงผมบอกเลยไอน์สไตน์ไม่เข้าใจเรื่องนี้อ่ะ <laughs> เป่าแต่แต่ตาบอดอ่ะแล้วก็เก็บไปเลยครับ กดลงอย่างกับรีวายครับผม เรียบร้อยหมดแล้วทุกคนเราเก็บหมดแล้วนะครับ เรียกว่าพึ่งพลังดาบล้วนๆเหลือตัวสุดท้ายจังหวะนี้ ตัวสุดท้ายไปกันครับ อยู่โน่นอยู่อีกฟากหนึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้พอมันอัปเดตใหม่มันยากขึ้นเยอะมากครับ เล่นคนเดียวไม่ไหวแน่นอนนะผม คือมันไม่ใช่ยากอย่างเดียวครับ คือมันยากนั่นแหละเพราะว่าไททันมันยืนเป็นกลุ่มทำให้เราเล่นยาก ถ้าคุณไม่มีเกียร์สีแดงผมบอกเลยว่าเล่นยากมาก มันไททันมันเยอะ ตาหนึ่งมัน120กว่าตัวได้เลยนะ ทำเป็นเล่น120กว่าตัวมันยากมากเลยนะ เรียบร้อยครับผม จบเกมครับ แต่บอกตามตรงว่ามันยากยากจริงนะครับ ยากจริงการที่เราจะผ่านโดยที่ใช้แค่เกียร์ที่ไม่ใช่เกียร์แบบเกียร์สีทองนะผมยังมองเลยว่ามันลำบากพอสมควรเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้เห็นไหมมันยืนซ้อนกัน 8-9 ตัว ถ้าเราไม่มีเกียร์สีแดงอ่ะคุณทำยังไง ถ้าเก่งจริงอ่ะมันอาจจะได้แต่ถ้าคุณแบบฝีมือกลางๆผมบอกเลยว่ายากมากครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะมารีวิว map ทางด้านของ Outside World ให้ดูครับ รวมถึง map ของ Forest นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเมื่อกี้ไปผูกมิตรกับเพื่อนไต้หวันมานะครับผมเขามาจากไต้หวันเนาะ <laughs> แล้วก็ไปผูกมิตรกันนะ part หน้าครับผมอยากให้ทำอะไรนะครับ ตอนนี้ผมมี3 choice ในตัวเลือกนะครับผม อย่างแรกก็คือให้ผมมารีวิว skin กันนะครับ skin นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 skin เดี๋ยวจะมารีวิวให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือตัวเลือกที่ 1 นะครับ skin ก็จะมีคริสนะครับ New Year แล้วก็ Christmas Base แล้วก็ Ice ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวเลือกที่2ครับนั่นก็คือไปตบบอสนั่นเองครับ แล้วก็ตัวเลือกสุดท้ายตัวเลือกที่3นะครับนั่นก็คือไปเล่น wave นะไปให้ถึงบอส firework หรือบอสดอกไม้ไฟนั่นเองนะครับ มี 3 ตัวเลือกนะครับ ทุกคนลองเลือกมาแล้วกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผม หรือถ้าไม่เลือกเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเลือกเองนะครับอ่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย